สดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ HONDA CIVIC นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้เป็นยางขนาด 215/55R16 นะครับยางใหม่นะครับซื้อครบ4เส้นเราพร้อมบริการติดตั้งนะครับแบบไร้รอย 100% ถ่วงล้อด้วยระบบไดนามิกและตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง HUNTER ให้เรียบร้อยนะครับผม การตั้งศูนย์นะครับสำหรับ HONDA CIVIC นะครับเราจะตั้งศูนย์ทั้งหมด4ล้อนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้รถนะครับวิ่งฉกซ้ายฉกขวานะครับและป้องกันนะครับการกินยางแบบผิดปกตินะครับทำให้ศูนย์รถยนต์ของลูกค้านะครับตรงเวลาเดินทางไกลไม่ปวดไหล่ไม่เมื่อยหลังนะครับการตั้งศูนย์นะครับใช้เครื่อง HUNTER ใช้โปรแกรมตรงรุ่นในการตั้งศูนย์ให้กับลูกค้านะครับทำให้การตั้งศูนย์นะครับง่ายรวดเร็วนะครับและได้ศูนย์ที่ตรงแม่นยำนะครับสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์บอดี้นี้อยู่นะครับและกำลังมองหายางรถยนต์เพื่อเปลี่ยนนะครับติดตั้งใช้งานในชีวิตประจำวันลูกค้าสามารถติดต่อนะครับสอบถามนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 นะครับผมหรือลูกค้านะครับที่ใช้บอดี้นี้อยู่นะครับและอยากเปลี่ยนโช้คอัพนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0865445963 นะครับผม ทีมงานของเรานะครับจะมีแอดมินนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับดูแลสอบถามตลอดนะครับผม ก็สำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเข้ารับบริการก็เรียนเชิญนะครับโทรเข้ามานะครับหรือว่าทิ้งคำถามนะครับไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะคอยตอบนะครับวันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ